สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงสไลด์ความยาวพอมัดได้มาฝากทุกคนนะคะ ฉบับเต็มเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยของเรามากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณรีวิวใช้ดีมากเจ้าสำหรับกรรไกรนะคะ เป็นรีวิวจากเพื่อนๆช่างนะคะ ที่สั่งกรรไกรจากช่างขวัญไปใช้เนาะก็ต้องขอบคุณรีวิวมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจกรรไกรที่คมคมไปสุดปลายของกรรไกรเนาะก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้ราคาไม่แพงนะคะ ก็สามารถ ซื้อใช้ได้แบบว่าชิลๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าราคามันถือว่าไม่สูงเลยเนาะถ้าเทียบกับความคมของกรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทรงผมกันนะคะ อันนี้นะคะก่อนอื่นช่างขวัญก็ต้อง สร้างกรอบทรงก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นความยาวที่ มัดได้นะคะ เหมาะกับสาวๆที่ชอบรวบผมชอบมัดผมเนาะ เป็นตัว U แล้วก็ สร้าง layer เล็กน้อยหรือว่าสไลด์นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นความยาวที่เรารวบมัดขึ้นไปได้หมดอยู่นะคะ ก็ ทรงนี้ถือเป็นทรงนิยมอีกทรงหนึ่งเลยสำหรับคนที่ชอบรวบผมมัดผมคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเซ็ตผมนะคะช่างขวัญก็ขอแนะนำให้เป็น layer ที่ไม่สูงนะคะเนาะเพราะว่า layer สูงๆเนี่ยเราอยากให้ทรงมันสวยเนี่ยอันเนี้ยเราต้องมีการเซตทรงนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ชอบรวบมัดผมนะคะซะส่วนใหญ่เนี่ยช่างขวัญก็แนะนำแบบเป็น layer ไม่สูง มีการสร้าง layer เล็กน้อยเพื่อให้ทรงมันไม่ดูแบบ เขาเรียกว่าให้ทรงมันไม่ดูทื่อหรือว่าดูตรงเนาะเพราะฉะนั้นเป็นการสไลด์ปลายนะคะ โดยการสร้าง layer เล็กน้อยนะคะ ความยาวก็จะประมาณพอมัดได้แทบทั้งหมดเลย เวลาที่เรารวบขึ้นไปในผมของส่วนด้านหน้า ก็จะไม่ลงมาบังหน้าบังตาแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบรวบมัดผม เวลามัดแล้วปลายผมสวยงุ้มนะคะ แล้วที่สำคัญปลายผมคือไม่บางนะคะ ฐานทรงตัว U เนี่ยเวลาที่เรารวบมัดผมเนี่ยมันก็จะสวยแบบหางม้านะคะ เป็นพวงๆหน่อยนึงแบบนี้เนาะ ถ้าใครที่ชอบปลายบางๆ อันนี้ก็จะแนะนำให้เป็นฐานทรงตัว V นะคะ หรือว่าที่เรียกว่าสไลด์ตัว V นั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่าทรงนี้มันจะเริ่มสวยตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้เซตทรงเลยนะ เวลาเพราะว่าวันนี้ผมของนางแบบเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อผมที่ตรงสวยมีน้ำหนักตามธรรมชาติเลยนะคะ แค่เซตด้วยมือใส่เซรั่ม 1-2 หยดนะคะ ก็สวยงามมากๆแล้วสำหรับเนื้อทรงในวันนี้นะคะ เพราะว่าสภาพเส้นผมค่อนข้างสวยมีน้ำหนักนั่นเองเห็นไหมคะ แค่เราใช้มือแบบ เสยๆเนาะก็แลดู layer เนี่ยดูแบบชัดแล้วก็ดูสวยแบบธรรมชาติเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าวันนี้ก็จะเป็นแบบระดับปลายคาง ซึ่งปลายคางเนี่ยเวลาที่เรารวบ ขึ้นไปมัดเนี่ยมันก็จะมัดได้หมดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆเนาะที่อนุญาตให้ถ่ายให้เห็นในส่วนของด้านหน้าด้วยนะคะ ต้องอธิบายว่าเวลาที่เราทำคลิปเนี่ยบางคลิปที่เรา ลูกค้าไม่อนุญาตให้ถ่ายในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราก็จะได้แต่ในส่วนของด้านข้าง หรือว่าด้านหลังนะคะเนาะเพราะว่ามีหลายหลายคนที่คอมเมนต์ว่า อยากเห็นด้านหน้าจังอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นช่างขวัญต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่าการทำคลิปเนี่ยเราต้องขออนุญาตลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเขาอนุญาตให้เราถ่ายได้ทุกๆมุม ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแบบนี้อันนี้เราก็จะถ่ายได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าประสงค์บอกว่าถ่ายได้ค่ะ แต่ว่าขอไม่ถ่ายหน้านะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำตามที่ลูกค้าเขาอนุญาตให้เราได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะเนาะ นี่นะคะทุกคนแค่ใช้มือเสยๆเห็นไหมคะทรงก็ดูสวยแบบธรรมชาติเลยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยเซ็ตผมนะคะ สาวๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาเซ็ตผมเนี่ยช่างขวัญก็แนะนำเป็นทรงประมาณนี้ก็น่ารักนะคะ ตัดได้ทั้งคนที่ผมบางเนาะแล้วก็ใครที่ผมหนาก็ตัดได้นะคะ สิ่งสำคัญนี่เลย อย่าลืมใช้ขวดนี้นะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ย จัดทรงนะคะ ได้ง่ายขึ้นเนาะทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มรื่นนะคะ ใช้เป็นประจำผมมีน้ำหนักมากขึ้นแน่นอนนะคะอุ้ยสวยเลยทุกคนแทบจะไม่ต้องเซ็ตทรงเลยเนาะเห็นไหมแค่ใช้มือแบบเสยๆนะคะ นี่อันนี้คือทรงที่เรายังไม่ได้เซ็ตนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเหมือนสวยเหมือนเราไดมาเลยนะคะเนาะ วันนี้ต้องยอมรับว่าเนื้อผมของนางแบบค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทรงผมแต่ละทรงก็ขึ้นอยู่กับเนื้อผมหรือว่าหน้างานของนางแบบเราแต่ละคนด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าช่างเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ทรงดูสวยแบบธรรมชาติ แล้วก็เวลาที่เซตทรงเนี่ยก็จะช่วยให้เซตทรงได้ง่ายนะคะ เราอาจจะเซตเพียงเล็กน้อย ใช้ตัวหนีบนิดหน่อยแบบนี้ก็สวยแล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราเซตเสร็จเนี่ยเราก็จะตกแต่งนะคะ ตรงกรอบทรงอีกทีนึงนะคะ ซึ่งการตัดผมเนี่ย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ บางเคสงานก็ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่หน้างานที่เราเจอเนาะ อันนี้คือเซตเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ เวลาที่เราเซตเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งผมก็จะขึ้นเงานะคะเนาะ มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แต่เวลาที่ไม่เซ็ตก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เวลาที่ไม่เซ็ตก็สวยแบบธรรมชาติเลยนะคะสำหรับเคสงานในวันนี้ ก็ดูคลิปไปเพลินๆก่อนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะเนาะ ก็เขาเรียกว่าฝนตกกันทั่วทุกๆภาคเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะเนี่ยช่วงนี้ทางเหนือนี่ก็ฝนตกบ่อยมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงตอนเย็นนะคะ ใครที่จะเดินทางมาตัดผมที่ร้านช่างขวัญเนี่ยก็อย่าลืมโทรเข้ามาก่อนเนาะ ใครหลายๆคนก็ถามถึงพิกัดร้านนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่อำเภอปง จังหวัดพะเยานะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 0988249386 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เนาะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็กำลังคุยในเรื่องของความยาวว่าจริงๆแล้วเนื้อทรงประมาณเนี้ย ถ้าใครที่ชอบสั้นขึ้นไปก็สามารถตัดความยาวออกได้อีกประมาณนี้เนาะ เวลาที่เราออกแบบทรงผมให้ลูกค้าเนี่ยการคุยนะคะ การคุยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เซตทรงเสร็จแล้วช่างขวัญก็ใส่เซรั่มอีก1หยดนะคะ หลังจากที่ผมโดนความร้อนเราก็ใช้เซรั่มเนี่ยเข้าไปบำรุงนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่เซ็ตผมเองบ่อยๆนะคะ ต้องมีเซรั่มขวดม่วงไว้แล้วนะ ใส่ก่อนเซตหลังเซตนะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบทรงนี้ก็สามารถแคปรูปให้ช่างร้านประจำของเราตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าชื่อทรงแต่ละร้านเนี่ยอาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นสมัยเนี้ยเอารูปเอาวิดีโอนะคะ ไปให้ช่างประจำของเราเนี่ยจะง่ายกว่านะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาผ้าคลุมซอยออกก่อนเนาะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เข้าหน้าของนางแบบของเราเลยเนาะ นี่นะคะ ทรงนี้ความยาวก็จะประมาณเลยไหล่มาประมาณ 2-3 นิ้วได้นะคะ เวลาที่ไม่เซ็ตทรงก็สวยนะคะ ยิ่งถ้าใครที่ชอบให้ผมดูแบนๆแบบแฟชั่นนิดนึงเนี่ย ทรงนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันนะคะ สำหรับสาวๆที่ชอบเซอร์ๆแบบชอบผมแบบไม่ต้องแบบเรียบร้อยมากอะไรแบบนี้เนาะ ก็ทรงนี้ก็ถือเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ ความยาวประมาณนี้นะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปของช่างขวัญด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ